บสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องเต้ยพล Channel อีกแล้วนะครับ มื้อนี้บ่าวเต้ยพลได้มาอยู่ที่วัดนะมื้อนี้นะบ่าวเต้ยพลจะมาทำบุญเนาะ จะมาขอพรอ่า ให้ ช่องบ่าวเต้ยหรือให้พีพี เอฟ ซี บ่าวเต้ยอยู่ดีมีแห้งแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ อ่ามื้อนี้บ่าวเต้ยมาอยู่ที่วัดมหาบุตรหรือวัดญาดากนะครับพี่น้องนะ ก็จะมีความเชื่อเนาะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาอยู่หม้องนี้หลาย จะเป็นวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเราเคยเห็นแต่หนังเรื่องอ่าย่านาคเนาะหรือว่าแม่นาคพระโขนงนั่นเองนะวัดนี้ก็จะอยู่ตรงติดคลองพระโขนงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไปท่านผู้ชมไปทำบุญแล้วก็ไปไหว้พระกับบ่าวเต้ยพลที่มีความอ่าจิตใจใส่ศรัทธามักในการทำบุญเนาะ
ไปไหนแล้วไม่รู้
ตรงนี้จะเป็นวัดมหาบุตรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าวัดย่านาคนั่นเองนะก็มีเรื่องเล่าที่เราต่อขานกันมานะก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเป็นสิริมงคลนะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้ยพลในเด้อครับเด้อ เอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นกฐินลอยฟ้า
ขอเชิญทำบุญถวายผ้าบังสุกุล เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ แก้ชง
นี่จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับท่านผู้ชมครับ เขามาวัดแล้วก็สิมีความร่มรื่นมีความสงบเงียบเนาะ น้องไซเจมก็ได้มานำบ่าวเต้ยพลอีกแล้วอีกมือหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ จะไปเหี่ยเบิด ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กับบ่าวเตยครับ ได้มาอยู่ที่จุดอ่า ที่มีรูปปั้นของย่านาคนะครับ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี การขายลอตเตอรี่เนาะก็เป็นการ เสี่ยงดวงหรือว่าเป็นความเชื่อที่มาทำบุญจุดนี้แล้วก็ ดู เลขเด็ดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะกับบ่าวเตยพูดกับอะไรว่าเชิญชวนเหรียญการพนันเด้อครับเด้อแก่กะ ความหมักไขมันเนาะความชอบส่วนตัวไขมัน นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะเป็นตำนานเนาะที่เฮาเคยเบิ่งหนังตอนน้อยๆนะ ว่าแม่นาคพระโขนงเนาะ ที่มา ของเรื่องนะก็คือจุดนี้เนาะพี่น้องจะเป็นวัดย่านาคหรือเปล่านะบ่าวเตยพจน์กับบ่แน่ใจเนาะ ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นของแม่นาคนะครับ ก็อยากให้ พี พี เอฟ ซี ได้เห็นได้หูนำกันเนาะ ก็เข้ามาข้างในแล้วก็ร่มรื่นนะครับคุณผู้ชมครับอากาศที่เย็นเนาะ ร่มรื่นสบาย นะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นเนาะต้นตะเคียนนะบ่าวเตยพลก็ ครั้งแรกนะครับที่ได้มาเห็นนะ ต้นตะเคียนตกมันหรือเปล่าหรือว่าเป็นขี้ผึ้งเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมมีสองต้นนะ สำหรับท่านใดที่มักการเสี่ยงโชคเนาะ ก็มาหา ตัวเด็ดตัวดีได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะบรรยากาศของคนนะครับนะที่เพิ่นมาทำบุญมาขอพรและเผื่อจะได้ ความสำเร็จกลับไปเป็นความเชื่อ ของชาวพุทธเฮาเนาะก็ว่าได้นะบ่าวเตยพลก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะบ่าวเตยพลก็มาทำบุญวัดนี้บ่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นความเชื่อเนาะมามาเลยเฮาก็ อ่า เกิดความสบายใจกลับไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นวัดดังนะพี่น้องนะ ที่พี่ดูพี่น้องดูรองเท้าที่เพิ่น อ่าเขาไปสักการะบูชาแล้วไปขอพรเนาะ เนี่ยครับ แม่นาคพระโขนงนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับ ไม่มีแต่ไม่ใช่แต่คนไทยนะครับบางทีผมเห็นชาวจีนด้วยนะครับ เข้ามาข้างในได้เย็นเนาะ
เลขสิบเก้าได้เมื่ออวตาร
ครับข้างในก็จะมีรูปปั้นของ ย่านาคนะครับเราทุกคนก็ไม่ได้เข้าไปเพราะว่าคนเยอะก็ เกรงใจที่จะไปรบกวนพี่ๆคนเนาะก็ อาจจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูคลองนะครับ อ่า คลองพระโขนงนะตรงนี้วัดวัดตรงนี้ก็จะติดคลองพระโขนงเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีอ่า พี่ๆหรือว่า พา คนรักหรือพาครอบครัวมาทำบุญเนาะ โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารอ่าไม่ว่าจะเป็นนกเป็นปลานะครับปลาตรงนี้จะเยอะมากครับจะเป็นเขต อ่าที่ไม่ให้ทำร้ายสัตว์เนาะจะเป็นเขตอภัยทานหรือเปล่าบ่าวเต้พลก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีการจับปลาหรือว่าใดๆเกิดขึ้น ตรงนี้จะเป็นปลาสวายครับเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นคลองพระโขนงเนาะที่เป็นเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน อ่าที่บ่าวเต้พลได้ดูมาจากหนังหรือว่า ตอนเด็กๆนะ คลองพระโขนงหรือแม่นาคพระโขนงก็อยากมาถ่ายทอดให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รู้ได้ดูด้วยกันนะครับได้สัมผัสด้วยกันนะครับ นี่ครับพี่ๆเขาก็จะให้อาหารปลานะครับท่านผู้ชมดู ครับ ปลาตรงนี้จะเยอะมากครับ คือการทำบุญให้อาหารสัตว์เนาะเป็น ความเชื่อนะครับ บ่าวเต้ยพลก็ มาบ่อยครับวัดนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ข้างในก็จะร่มรื่นเย็นสบายนะ เป็นหน้าเรื่องแปลกนะครับที่บ่าวเต้ยได้เห็นก็ ที่อากาศจะร้อนไม่ร้อนครับอากาศเย็นสบายครับผมครับ ก็จะมีผู้คนมากราบไหว้เนาะ ถือว่าเยอะนะครับ ว้าว ตกใจนะเป็นเสียงของนกพิราบ จากมีคนมาขอพรกราบไหว้นะครับนะก็เป็นรูปปั้นของย่านาคหรือว่าแม่นาคพระโขนงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆอีกมุมหนึ่งที่บ่าวเต้ยพลอยาก นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วยกันนะครับว่า วัดนี้ก็เป็นวัดดังนะครับวัดย่านาค ก็เป็นความเชื่อของบ่าวเต้ยนะว่าถ้าบ่าวเต้ยมาแล้วก็ มีความสบายใจกลับไปครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝากพี่ๆนะเผื่อใครสนใจอยากมาทำบุญก็วัดนี้จะตรงอยู่จะอยู่อ่อนนุชเนาะอยู่แถวๆตลาดเอี่ยมครับถามใครก็จะรู้ครับ วัดมหาบุตรหรือวัดแม่นาคครับก็ไม่ไกลครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยพลก็จะขอโตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ตรงด้านล่างก็จะเป็นคลองพระโขนงนะครับที่มีคนมาทำบุญเขาจะให้อาหารสัตว์ไม่ว่าเป็นนกเป็นปลา ตรงนี้จะเป็นวัด ย่านาคที่บ่าวเต้ยพลได้บอกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้ยพลด้วยนะครับสวัสดีครับ